หมาผี ศพของหญิงสาวนั้นก็คือปลาง เจ้าขามถึงกับร้องไห้โฮ เขากับชาวบ้านลงไปช่วยกันเอาขึ้นมาวางบนเนินดินปากบ่อ ท่ามกลางแสงแดดอ่อนยามเช้า ขามเข้ากอดศพสาวคนรักครั้งแล้วครั้งเล่าอย่างไม่อายใคร นางมั่นเข้าปลอบโยนลูกชายและดึงตัวออกมา ประเดี๋ยวเขาก็เข้าไปกอดร่ำไห้อีก ปลางโธ่ปลางไม่น่าเลยไม่น่าอายุสั้น หากห้ามใจเอาไว้บ้างไอ้ขาม เสียงผู้ใหญ่เข้มพูดขึ้น แต่เจ้าลูกชายไม่ฟังเสียงพ่อเลย พี่จะแก้แค้นให้ปลางเองพี่จะไม่ยอมให้ปลางต้องมาตายไปเปล่าๆปลางไม่ต้องห่วง โธ่ปลางไม่น่าจริงๆชาวบ้านที่มามุงดูโจทย์ขานกันเป็นการใหญ่ ไม่มีใครรู้ว่าทำไมปลางจึงหล่นลงไปในบ่อ ตามที่ผู้ใหญ่เข้มชี้แจงให้ฟังก็ไม่เห็นว่าสาวปลางจะถลำเดินตกบ่อไปได้ ไฟฉายก็มีสองทางตามเนื้อตัวของหล่อนไม่มีริ้วรอยขีดข่วน จะว่าเป็นเพราะไอ้ดำกัดก็ไม่มีรอยเขี้ยวสักแผล อีกครู่ต่อมาชาวบ้านช่วยกันงมไฟฉายและปืนขึ้นมาได้ เมื่อผู้ใหญ่ตรวจดูก็พบว่าไฟฉายใช้การไม่ได้ เข้าใจว่าหลอดไฟขาดเพราะสวิตช์มันยังเปิดค้าง หรือไม่อีกทีก็ถ่านหมด แต่ครั้นเมื่อหมุนถอดหน้าปัดหลอดออกดูให้แน่ใจก็เห็นว่าหลอดไฟฟิวขาด สำหรับปืนสั้นกระบอกนั้นเมื่อสำรวจดูผู้ใหญ่เข้มถึงกับเบิกตากว้าง พร้อมกันนั้นก็ร้องออกมาอย่างคาดไม่ถึง อะไรวะเนี่ยปืนยิงไปสามนัดทำไมไม่ได้ยินเสียงเลย เจ้าขามละจากศพมาหาพ่อเข้าคว้าปลอกกระสุนมาดู มันเป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปได้หรือเนี่ยทำไมไม่มีเสียง ปืนเก็บเสียงหรือเปล่าผู้ใหญ่ เฒ่าจ้อยนั่นเองสอดเข้าให้แล้ว เก็บเสียงกับผีอะไรเล่าใครคนหนึ่งว่า อ้าวก็มันไม่ดังนี่วา แต่เท่าเถียง ลองยิงลุงดูไหมเล่า ไอ้หนุ่มคนนั้นย้อนอย่างเคืองๆเฒ่าจ้อยเห็นท่าไม่ดีจึงเลี่ยงไปอีกทาง พ่อแม่ของปลางกลับมาในตอนสาย พอรู้เรื่องนางน้อยก็เป็นลมล้มพับ ในปิ่นผู้เป็นผัวประคองเมียด้วยน้ำตานองหน้า ศพของปลางถูกนำไปวัดเรียบร้อย ชาวบ้านถือกันว่าศพผีไตโหงไม่สมควรจะเอาเข้าไปในบ้าน และการทำพิธีศพก็ควรจะทำกันที่วัด ข่าวการตายของปลางระบือไปทั่วถึง อย่าว่าแต่เพียงตำบลหัวไผ่เลย แม้ตำบลใกล้เคียงก็พากันรู้หมด เมื่อรู้แล้วก็ต่างหวาดผวา เพราะไม่ว่าใครต่างก็ปักใจเชื่อว่านั่นเป็นการกระทำของไอ้ดำหมาแดกศพตัวนั้น ผู้ใหญ่เข้มและไอ้ขามเล่าทุกอย่างตามความเป็นจริง เขาทั้งสองไม่รู้จะบิดเบือนมันอย่างไร แม้จะรู้ว่าความผิดส่วนหนึ่งตกเป็นของเจ้าขาม แต่ก็อีกนั่นแหละเจ้าขามห้ามปรามแล้วแต่สาวปลางดื้อรั้นติดตามออกมาเอง ข้านะเห็นไอ้ขามแล้วก็สงสารมัน หญิงวัยกลางคนพูดกับคู่สนทนา มันร้องไห้จะเป็นจะตายมันคงรักของมันมาก ถ้าจะเอาความผิดกับมันมันก็ไม่ได้แกล้งเลยมันไม่ได้อยากให้แฟนมันตาย มันรักของมันยังกับอะไรดีข้าว่าถ้าตายแทนได้มันก็คงจะยอม อีปรางมันก็เหมือนกัน รั้นถึงได้ไปตาย เชื่อไอ้ขามเสียก็ยังจะมีชีวิตอยู่ แต่คนเรามันก็ยังว่าแหละนะมันถึงคราวก็หนีไม่พ้นไม่ว่าอยู่ไหนก็ต้องตาย ไอ้ขามมันว่าอีปลางพูดเป็นลางอยู่เหมือนกันนะก่อนจะออกจากบ้านน่ะ มันว่าพอมันห้ามว่าอย่าตามมาเลยอีปลางก็พูดว่าคนเราเกิดมาก็ต้องตายแล้วมันก็ตายไปจริงๆคิดให้ดีมันเป็นลางอยู่เหมือนกันนะ แล้วนี่นะผู้ใหญ่เข้มเขาจะทำยังไงกันกับไอ้หมาผี โอ้ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ความจริงก็ไม่มีใครเห็นว่ามันทำอะไรอีปลางหรือเปล่าไม่มีพยิงพยาน โธ่ถึงไม่มีก็เถอะแต่ใครๆเขาก็เชื่อกันอย่างนั้นทั้งนั้น ก่อนเนี่ยมีไหมไอเหตุการณ์อย่างเงี้ยมีหรือเปล่าอยากจะถามนัก พอมีไอ้หมาดำขึ้นหลังจากมันไปกินศพในป่างาเข้าเท่านั้น คราวนี้เองอีกิ่งเอ่ยไอ้ฟักเอ่ยแล้วก็ยังอีปลางมันตายติดติดกันเลยนะมึง ลองคิดดูให้ดีถ้าเรื่องนี้ผู้ใหญ่ยังใจเย็นต่อไปก็เท่ากับว่าปล่อยให้มันกัดตายเสียให้หมดหมู่บ้านกันก็แล้วกัน มันจะได้กลายเป็นหมู่บ้านร้างให้รู้แล้วรู้รอดไป ไม่มีทางหรอกพวกแก ไอ้สอนเดินเข้ามา ไม่มีทาง ไม่มีทางผู้ใหญ่จะปล่อยให้ไอ้ดำลอยนวลต่อไปอีกแล้วแกกับไอ้ขามจะเกณฑ์ชาวบ้านเล่นงานมันก็คืนนี้แหละ ว่าแต่ใครจะเอากับผู้ใหญ่มั่งเท่านั้น ไอ้สอนพูดเป็นตุเป็นตา ก็เห็นล่ากันทุกทีแหละอีกิ่งตายก็ล่าไอ้ฟักตายก็ล่านี่อีปลางตายก็จะล่าอีกแต่กูไม่เห็นได้ขนไอ้ห่าดำสักเส้น ยายคนหนึ่งพูดอย่างฉิวๆโธ่ยาย ผู้ใหญ่แกไม่ได้นิ่งดูดายเลยนะแกเฝ้ามันตลอดเวลาแต่ไอ้หมาเวรนั่นมันฉลาดมันไวยิ่งกว่าประหลอด เห็นมันอยู่โจ้งโจ้งอย่างเงี้ยไม่ทันมันเลย ยิงทีไรผิดทุกที มันไวกว่าลูกปืนซะอีก <laughs> กูว่าผู้ใหญ่มันหมดฝีมือแล้วละมั้ง ยายว่าอีก แกอย่าพูดดีไปนะยายเดี๋ยวข้าเอาไปฟ้องผู้ใหญ่แกจะลำบาก <laughs> กูพูดความจริงกูแก่แล้วก็อยากจะรู้นักว่าไอ้เข้มมันจะทำยังไงกับกู แกเนี่ยปากเก่งนักไม่ผิดยายแจ่มเลยพวกเดียวกัน แกไม่รู้เรื่องบ้างหรือไงคราวยายแจ่มน่ะเกือบโดนผู้ใหญ่ตบปากไปแล้ว <laughs> หูของกูน่ะไม่ได้แตกนี่หวะกูทำไมจะไม่ได้ยินเรื่องไอ้เข้มถูกไอ้ดำลอกข้อมือเข้าแผลเวอร์น่ะไม่ว่าใครก็หัวเราะกันไปทั้งนั้นผู้ใหญ่คนเก่งถูกหมากัดมือไม่เป็นท่าเลยโว้ยไอ้สอน แล้วไอ้สอนก็หัวฟัดหัวเหวี่ยงไป <laughs> พนันกันได้เลยไอ้เวรนั่นน่ะเอาไปบอกผู้ใหญ่แน่ยายม้วนแกระวังตัวไว้มั่งนะผู้ใหญ่น่ะไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วย เวลาโกรธไม่ยั้งคิดอะไรทั้งนั้น คนหนึ่งเตือน <laughs> ก็ให้มันรู้ไปว่าผู้ใหญ่บ้านนะจะมาฆ่าลูกบ้านแก่ๆอย่างกูถ้ากูโดนฆ่าจริงๆบางทีไอ้ดำมันก็อาจมาช่วยกูก็ได้ มันชอบช่วยคนแก่ ยายม้วนว่าเขานั่น <laughs> มันจะมาถลกหนังเหี่ยวๆของแกน่ะไม่ว่า แล้ววงสนทนาก็หัวเราะกันคลึกครื้นคล้ายกับว่าได้ลืมเรื่องสยดสยองกันไปหมดแล้ว แต่เปล่าเลยใครคนหนึ่งยังเอ่ยขึ้น ใครว่าไอ้ดำจะมากินศพปีปลางไหม ลองทายกันดูทีหรือ อ๋อ แน่ หลายคนรองรับ ทุกศพนั่นแหละมันเว้นเสียเมื่อไร ขนาดไอ้ฟักลงโลงไปเรียบร้อยแล้วมันยังทำโลงหล่นลงมาแล้วลากไปแทะเสียเลย ชินกินข้าวกับแม่อยู่ในครัวเป็นอาหารมื้อเช้าที่ค่อนข้างสาย แสงแดดเจิดจ้าอยู่ภายนอก เอาเข้าอีกแล้วเห็นไหมแม่ไอ้ดำน่ะ มึงเชื่อหรือว่าเป็นมัน ใครๆเขาก็ว่าอย่างนั้นกันทั้งนั้น แต่ก็ไม่มีใครเห็นมันอีปลางมันอาจจะเดินตกบ่อไปเองก็ได้ แต่เขาว่าปืนยิงไปตั้งสามนัด ตั้งสามนัดถ้ายิงจริงทำไมผู้ใหญ่กับไอ้ขามไม่ได้ยิน มึงนอนอยู่ได้ยินหรือเปล่า ชินส่ายหน้าเขาไม่ได้ยินจริงๆ เห็นไหมไม่มีใครได้ยินเสียงปืนสักเปรี้ยงแล้วมันยิงยังไงของมัน แล้วตามเนื้อตัวก็ไม่เห็นมีอะไรขีดข่วน ถ้าเป็นไอ้ดำจริงมันก็น่าจะมีรอยเล็บสักนิดรอยเขี้ยวสักหน่อยหรือมึงว่ายังไง ความจริงข้าก็ไม่เชื่อหรอกแม่เพราะข้าก็เคยเห็นกับตาว่าไอ้ดำมันไม่ได้ดุร้ายอะไรเลยมันยอมให้จันอุ้มดีๆแถมยังพูดกับมันรู้ภาษาเสียอีกอย่างตอนที่เรียกมากินน้ำข้าวอย่างเงี้ยเรียกแป๊บเดียวมาแล้ว แต่คนอื่นเขาไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ ใช่สิแม่ชาวบ้านเชื่อหมดไอ้ขามเป็นฟืนเป็นไฟประกาศล้างแค้นให้คนรักต่อหน้าชาวบ้านข้าว่าคราวนี้ยายแจ่มเดือดร้อนแน่เลยข้าชักเป็นห่วงแล้วไปชวนแกมาอยู่บ้านเราสักพักดีไหม ดีมากเลยเชียวละแม่แต่แกจะไม่มานะสิข้าว่าแม่ต้องไปพูดเองถ้าแม่ไปพูดแกคงมาหรอก นางชื่นพยักหน้าช้าๆพลางคิดว่าสองยายหลานคงต้องอยู่ที่บ้านนางสักพักเมื่อเหตุการณ์คลี่คลายค่อยกลับไปอยู่อย่างเก่า ความห่ามและความบ้าดีเดือดของผู้ใหญ่เลือดร้อนคนนี้ไม่ว่าใครก็รู้ดี เมื่ออิ่มข้าวนางชื้นกับลูกชายก็ออกจากบ้านตรงไปยังบ้านของยายแจ่ม เดินไปตามทางในดงไม้มีเสียงนกร้องระหว่างทางก็คุยกันมา แม่พูดดีๆนะข้าน่ะอยากให้ยายแจ่มมาอยู่บ้านเราจัง <laughs> อยากให้ยายหรือว่าหลานมากันแน่ไอ้ชิน แม่น่ะพูดอะไร มึงไม่ต้องมาทำเป็นไม่รู้เรื่อง กูอะทำไมจะไม่รู้ว่ามึงชอบอีจันมันเข้าให้แล้วชอบอย่างมากเสียด้วย หรือมึงจะไม่รับ เออ ข้า ตอบไม่ถูกเพราะแม่เล่นพูดความจริงที่ไม่อาจบิดเบือนเป็นอื่นได้ ข้าอะไรวะไอ้ชินว่ามาหน่อยสิถ้ามีข้อแย้งน่ะก็จะได้รู้ว่ากูผิดสายตากูมันใช้ไม่ได้เสียแล้ว นางชื่นหัวเราะเจ้าลูกชาย นางไม่ได้พูดเพื่อขัดขวางเขาแม้แต่น้อย เพียงแต่อยากจะหยั่งหัวใจเขาดู นางรู้ดีเท่ากับชาวบ้านใกล้เคียงว่า หลานยายแจ่มคนนี้มันไม่เลวเลยไม่ว่ารูปร่างหน้าตาหรือกิริยามารยาท ความสวยได้มาจากนางจวงผู้เป็นแม่มากมายทีเดียว แม่ของจันเมื่อเป็นสาวนั้นไอ้หนุ่มตามกันกลอ ไม่ว่าบ้านหัวไผ่หรือตำบลใกล้เคียง มาเล่นสงกรานต์เห็นเข้าแทบฉุดไปเสียให้ได้ นางชื่นก็อยากได้เด็กสาวคนนี้มาเป็นลูกสะใภ้ เรียกว่าถ้าได้กันก็เหมาะสมกันดีทีเดียว ไอ้ชินของนางก็ไม่ใช่คนเลวเกลอะไร เชื่อว่าจะทำมาหากินเลี้ยงกันได้ยังมีความสุขไปตลอดชีวิต ถ้ามึงชอบมันจริงบวชให้กูเห็นชายผ้าเหลืองเสียก่อนสักพรรษาสองพรรษา สึกออกมากูจะสู่ขอให้ <laughs> จริงหรือเปล่าแม่แม่อย่าโกหกข้านะขอไว้ก่อนไม่ได้หรือ แล้วข้าบวชพรรษาเดียวสึกออกมาแต่งกันเลย บ้ามึงนี่ใจร้อน ร้อนสิแม่ขืนช้านะแม่ข้ากลัวคู่แข่งมันจะแย่งไปเสีย คู่แข่งหรือวะไอ้ชินใครมาแอบชอบอีจันเข้าอีกล่ะ แม่อยากรู้เหรอเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวมากเชียวละมีเงินมีเกียรติคนนับหน้าถือตากันทั้งตำบล ใครของมึง ครูสำเริง ครูสำเริงนะรู้วะ จริงหรือนี่มึงพูดความจริงไม่โกหกกูนะ ข้าน่ะจะโกหกแม่ทำไม นางชื่นไม่เชื่อว่าคนมีฐานะดีอย่างครูสำเริงจะมาชอบอีจัน มันห่างกันราวฟ้ากับดินทีเดียว ครูสำเริงนั้นร่ำรวยพ่อแม่มีเงินทองมีไร่นามากมายให้คนเช่าทำ และตัวเขาเองก็เป็นถึงครูบาอาจารย์สูงส่ง แล้วใหญ่จะมาก้มมองคนต่ำติดดินอย่างหลานยายแจ่ม จะว่าเพราะความสวยก็ไม่น่าจะใช่ หรือใช่ แต่ครูสำเริงก็เคยไปร่ำเรียนถึงที่เจริญ ต้องเคยพบเคยเห็นคนสวยคนงามมาเยอะแยะไม่น่าจะมาติดอกติดใจอีจันเข้าได้เลย มึงเห็นหรือที่เขาพูดว่าครูสำเริงชอบอีจันน่ะ <laughs> เห็นกับตาทีเดียวละแม่ เขาทำยังไงกับมัน เขาคุยกับมันนะสิยืนคุยกันที่หน้ากระไดวันนั้นข้าไปหามันแต่เช้าเจอเขาพอดีเลย ข้าไม่สบายใจไปตั้งหลายวัน <laughs> นางชื่นหัวเราะ แต่อีกแค่เห็นเขายืนคุยกันมึงก็ทึกทักเอาเป็นตุเป็นตา คนเรารู้จักกันก็คุยกันได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนรักกันหรอกเว้ย ข้าดูออกหน้าแม่คนชอบกันหรือไม่ชอบกัน จันมันเอียงอายด้วยม้วนไปม้วนมาสบตากัน ข้าจำได้ติดตาทีเดียวเดี๋ยวมองตากันเดี๋ยวหลบตากันอย่างนี้แล้วแม่จะให้ข้าเข้าใจว่ายังไง ผู้ชายกับผู้หญิงมันก็อย่างนี้แหละวะ อีจันมันคงอายมันนะสิ ก็คงอย่างนั้นแต่มันผิดตาข้าเหลือเกินข้าน่ะไม่ชอบให้ครูสำเริงมายุ่งกับจัน ถึงอยากให้แม่น่ะไปขอมันเสียก่อน เราจองไว้จะเป็นไรไป จริงไหมแม่ กันความผิดหวัง นางชื่นนึกขำเจ้าลูกชาย ดูมันกระเฮี้ยนกระหือรือเสียจริง คนหนุ่มก็เป็นอย่างนี้เหมือนพ่อเขานั่นแหละ รักกันใหม่ๆก็เที่ยวอ้อนวอนให้ตอบตกลงเรื่องการแต่งงานไม่เว้นแต่ละวัน นี่มึงไม่ผิดกับพ่อมึงเลย ข้าน่ะเหมือนพ่อยังไง ก็ใจร้อนในเรื่องอย่างนี้เรื่องรักเรื่องใคร่นี่แหละ ก็ข้าลูกพ่อนี่จริงไหมแม่แต่แม่จะพูดเรื่องอะไรก็ตามอย่าลืมเรื่องสู่ขอจันเสียละ นางชื่นส่ายหน้ายังเอื่อมเอื่อม เนี่ยถ้ากูไม่พูดเรื่องนี้ขึ้นมา มึงก็ต้องไม่คิดใช่ไหมล่ะ ใครว่าไม่คิดข้าคิดทุกคืนทุกวันเชียวละอยากจะพูดกับแม่วันละหลายหลายครั้งแต่ไม่กล้า อกข้าน่ะจะระเบิดตายแม่ไม่รู้อะไร ผู้เป็นแม่หัวเราะอีก เจ้าลูกชายคนเดียวของนางช่างพูดจาตรงไปตรงมาเสียเหลือเกิน สงสัยนักว่าสาวที่ไหนจะมารักมันเข้าไปลง ไม่มีอ่อนหวานอ้อมค้อมเลยสักนิด ในข้อนี้พ่อของมันยังดีกว่า แต่ก็ว่าไม่ได้ เวลาเข้าบทรักมันอาจจะเก่งกว่าพระเอกลิเกเสียอีกใครจะไปรู้